สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยประกัน Payer Benefit หรือ PB ครับผมผมจะเรียกสั้นๆว่า PB นะครับ ยกเว้นเบี้ยประกันภัยกรณีผู้ชำระเบี้ย ให้กับผู้เยาว์ เสียชีวิตหรือตกเป็นบุคคลทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิง ผู้เยาว์ยังคงได้รับความคุ้มครองเช่นเดิมครับผม แต่เบี้ยที่ต้องชำระนั้นไม่ต้องชำระครับ เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันที เปิดรับสมัครฝ่ายขายครับทั่วประเทศครับผม สามารถทำงานที่บ้านของท่านได้ครับผมผ่านช่องทางออนไลน์ครับ เงินชำระเบี้ยประกันเข้าบริษัทนั้นก็โอนเข้าบริษัทโดยตรงครับ และผลตอบแทนบริษัทก็โอนเข้าบัญชีท่านโดยตรงครับผม พิเศษ สมัครวันนี้ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรม Smart Success ออนไลน์ รับฟรีทันที กระติกน้ำ ตั้งไม่ล้มและ ค่าสอบ ค่าออกโค้ด และค่าอบรม และค่าธรรมเนียมครับผม การขอรับใบอนุญาต นอกจากนั้นยังมีเงินรางวัลพิเศษ กรณีนำส่งผลงานด้วยครับผม อีกทางเลือกที่ชาญฉลาดเพื่อชีวิตที่ดีของทุกๆคนครับ เพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม Digital Face to Face คุณก็ทำได้ครับผม สัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัย WP Waiver of Premium คุ้มครองผู้เอาประกันภัย กรณีผู้เอาประกันภัยตกเป็นบุคคลทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิง ระหว่างชำระเบี้ย ก่อนอายุครบ 60 ปี ผลประโยชน์สัญญาหลักยังคงเหมือนเดิมครับผม แต่เบี้ยที่ต้องชำระต่อไปนั้น ไม่ต้องชำระครับ เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันที เปิดรับสมัครฝ่ายขายครับทั่วประเทศครับผม สามารถทำงานที่บ้านของท่านได้ครับผมผ่านช่องทางออนไลน์ครับ เงินชำระเบี้ยประกันเข้าบริษัทนั้นก็โอนเข้าบริษัทโดยตรงครับ และผลตอบแทนบริษัทก็โอนเข้าบัญชีท่านโดยตรงครับผม พิเศษ สมัครวันนี้ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรม Smart Success ออนไลน์ รับฟรีทันที กระติกน้ำตั้งไม่ล้มและค่าสอบ ค่าออกโค้ด และค่าอบรม และค่าธรรมเนียมครับผม การขอรับใบอนุญาต นอกจากนั้นยังมีเงินรางวัลพิเศษ กรณีนำส่งผลงานด้วยครับผม อีกทางเลือกที่ชาญฉลาดเพื่อชีวิตที่ดีของทุกๆคนครับ เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม Digital Face to Face ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม สัญญาเพิ่มเติม ค่ารักษาพยาบาลอันเนื่องเกิดจากอุบัติเหตุภายใน 52 สัปดาห์ AME บริษัทจะจ่ายเงินตามทุนประกันที่คุณลูกค้าซื้อไว้ครับผม กรณีคุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุภายใน 52 สัปดาห์ครับ ตรงนี้บริษัทจ่ายค่ารักษาพยาบาล แบบเหมาจ่ายครับ ตามทุนประกันที่ลูกค้าซื้อครับผม รหัส CFAME เจอกันในไลฟ์สดนะครับ อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพและเดินทางปลอดภัยครับผม ไม่ต้องเจอหน้าก็ซื้อประกันชีวิตได้ผ่านช่องทาง Digital F2F ครับผม รับสมัครฝ่ายขายยินดีบริการคุณลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผม เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม Digital Face to Face Smart Success ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม คุณก็ทำได้ครับผม เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันที เปิดรับสมัครฝ่ายขายครับทั่วประเทศครับผม สามารถทำงานที่บ้านของท่านได้ครับผม ผ่านช่องทางออนไลน์ครับ เงินชำระเบี้ยประกันเข้าบริษัทนั้นก็โอนเข้าบริษัทโดยตรงครับ และผลตอบแทนบริษัทก็โอนเข้าบัญชีท่านโดยตรงครับผม พิเศษ สมัครวันนี้ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรม Smart Success ออนไลน์ รับฟรีทันที กระติกน้ำตั้งไม่ล้มและค่าสอบ ค่าออกโค้ด และค่าอบรม และค่าธรรมเนียมครับผม การขอรับใบอนุญาต นอกจากนั้นยังมีเงินรางวัลพิเศษ กรณีนำส่งผลงานด้วยครับผม อีกทางเลือกที่ชาญฉลาดเพื่อชีวิตที่ดีของทุกๆคนครับ การใช้สิทธิ์ในตารางมูลค่ากรมธรรม์ประกันชีวิต 1. เวนคืนเงินสด ปิดกรมธรรม์ไม่เอาความคุ้มครองแล้ว 2. แปลงกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ ลดทุนประกันลงระยะเวลาความคุ้มครองเท่าเดิม 3. การประกันภัยแบบขยายระยะเวลาคุ้มครอง ทุนประกันเท่าเดิม แต่ระยะเวลาคุ้มครองนั้นลดลง ตารางกรมธรรม์ของคุณเป็นแบบไหน ลองไปดูนะครับ แล้วกรมธรรม์แห่งความรัก จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปครับผม
บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทในเครือซัมซุงซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก สุดยอดแบรนด์อันดับหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อผู้บริโภคมากที่สุดในโลก ในปัจจุบันซัมซุงมีมูลค่าแบรนด์หรือ brand value สูงถึง 2.94 ล้านล้านบาท สินทรัพย์รวมมากกว่า 25.57 ล้านล้านบาท ซัมซุงมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ถึง 26 บริษัท ดำเนินการอยู่ใน 89 ประเทศทั่วโลก มีพนักงานกว่า 490,000 คน และมีรายได้ในปี 2561 สูงถึง 11.23 ล้านล้านบาท เครือซัมซุงแบ่งกลุ่มธุรกิจ 3 กลุ่มธุรกิจได้แก่ กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มบริการด้านการเงิน และกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการ Samsung Life Insurance จัดตั้งและจดทะเบียนเป็นบริษัทที่ 7 ของประเทศเกาหลี เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 ด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง 100 ล้านวอน มีจำนวนลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมากกว่า 8 ล้านกรมธรรม์และยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Samsung Electronics โดยถือหุ้นสูงถึง 25% ปัจจุบัน ซัมซุงประกันชีวิตครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 23% มีสินทรัพย์สูงถึง 8.4 ล้านล้านบาท มีรายได้รวม 9.3 แสนล้านบาท รายได้สุทธิมากกว่า 50,000 ล้านบาท ซัมซุงประกันชีวิตประกอบธุรกิจด้านการประกันชีวิตในต่างประเทศแล้ว 6 ประเทศ และมีแผนขยายธุรกิจเพิ่มเติมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้อีกหลายประเทศ ในปี 2540 บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย จากการร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่ของไทยได้แก่เครือสหพัฒน์ผสานประสบการณ์ระดับสากลของ Samsung Life Insurance โดยใช้ชื่อบริษัทว่าไทยซัมซุงประกันชีวิต ในปี 2564 ได้เปลี่ยนชื่อและจดทะเบียนเป็น บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มภาพลักษณ์ขององค์กรให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น และเพื่อเตรียมพร้อมในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัว โดยมีทุนจดทะเบียนสูงถึง 3,200 ล้านบาท มีมูลค่าสินทรัพย์รวมสูงถึง 16,022 ล้านบาท และมีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนสูงถึง 274% ซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทย ให้ความสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของลูกค้า และเรายังมุ่งมั่นพัฒนาทั้งทางด้านการดำเนินธุรกิจ ด้านช่องทางจัดจำหน่าย ด้านการบริการ และด้านผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องต่อไป ซัมซุงประกันชีวิต อีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ
Smart Success ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม
<laughs>
รับสมัครตัวแทนประกันชีวิต และรับสมัครผู้บริหารตัวแทนประกันชีวิต ตัวแทนที่เคยมีประสบการณ์ ตัวแทนที่เคยเป็นทำงานตัวแทนประกันชีวิตและออกจากอาชีพไป นี่คือโอกาสของคุณครับผม ผมรับสมัครฝ่ายขายทั่วประเทศครับทำงานผ่านช่องทางออนไลน์ ส่งงานผ่านช่องทางออนไลน์ และ ติว coaching ผ่านช่องทางออนไลน์ครับผม ทุกอย่างถูกต้องชัดเจนตรวจสอบได้ มีความรู้ดีๆพร้อมเสิร์ฟครับไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการเงินภาษีหรือประกันชีวิตครับ3เกณฑ์ครับที่คุณต้องการคัดเลือกตัวแทนครับตัวแทนนะครับ 1. ซื้อเองใช้เองเราไม่มีตัดสัญญาครับ 2. ทำ full time ครับเรามีทีมสอน Academy ให้ความรู้และมีภาคสนามออกสอนซึ่งผมก็เชี่ยวชาญครับ 3. ทำเป็นธุรกิจ recruit คนอื่น recruit มาสอนงานหรือ recruit มาและติวสอบขอรับใบอนุญาตครับ เชี่ยวชาญมากครับเรื่องขอรับอนุญาตนะครับผมฟันธงครับ3แค่นี้นะครับ3ข้อครับคุณแล้วก็โอกาสในการขยายธุรกิจเยอะกว่าครับเพราะว่าเปย์หมดครับ โอเคไหมครับมาเจอกันนะครับรับสมัครฝ่ายขายทั่วประเทศครับสามารถติวสอบขอรับผ่านออนไลน์ครับ และสอบในพื้นที่จังหวัดของท่านได้ครับสนามสอบมีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับผม สนใจเป็นฝ่ายขายของผมนั้นทักแชทหรือ inbox เลยครับผม ยินดีต้อนรับฝ่ายขายทั่วประเทศครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ แบบไร้ข้อจำกัดด้วยครับผมโอเคนะครับไปแล้วครับกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนคุณรู้ครับ โลกใบนี้ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายครับในธุรกิจประกันชีวิต เพียงแค่เปิดใจ ก็จะเจอความหล่อ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับโอ้โหเริ่มมึนเลยเว้ยมึนกล้องไว้เฮ้ย บ๊ายบายครับ นี่กู save ตัดเลย Smart Success ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม
<laughs>
การกำกับดูแลบริษัทประกันชีวิตครับ การประกอบธุรกิจประกันชีวิตนั้น จะทำได้ก็ต่อเมื่อครับ ต้องอยู่ในรูปแบบของบริษัทจำกัดมหาชนครับผม หรือสาขาบริษัทประกันชีวิต ในต่างประเทศครับ ตามพรบ 2551 ครับผม กรณีบริษัทประกันชีวิต เป็นบริษัทจำกัดที่ได้ใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ก่อนวันที่พรบ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 มีผลบังคับใช้นั้นจะต้อง แปลสภาพให้เป็นบริษัทจำกัดมหาชนภายใน 5 ปีนะครับ ตรงนี้ ครับเข้าตลาดหลักทรัพย์ บริษัทประกันชีวิตนั้นจะต้องมีหลักทรัพย์ครับผม แล้วก็มีเงินสำรองครับ แล้วก็เงินกองทุนยื่นต่อนายทะเบียนครับภายใน 6 เดือน ตั้งแต่ ยื่นขอเปิดบริษัทประกันชีวิตครับ หลักทรัพย์นั้นก็จะประกอบไปด้วยครับ จะเป็นเงินสดพันธบัตรทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ครับ ตามที่คปภ.กำหนดครับ เพื่อเป็นหลักประกันแก่ผู้ประกันภัยครับ และก็ผู้รับประโยชน์ครับ ในการที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้อื่นครับผม ดังนั้นมั่นใจได้ครับ กรณีหลักทรัพย์ต่ำกว่า ที่บริษัทกำหนดนั้น บริษัทประกันชีวิตจะต้องนำหลักทรัพย์ ประกันมาเพิ่มจนครบครับ ภายในเวลา 2 เดือนด้วยครับ แล้วหลักทรัพย์นั้นต้องมีมูลค่าตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงด้วยนะครับ เงินสำรองประกันภัย ต้องไม่น้อยกว่า25%ของเงินสำรองประกันภัยครับผมสำหรับกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังมีความผูกพันอยู่หมายความว่าถ้ากรมธรรม์คุณลูกค้ามีผลบังคับอยู่นั้น บริษัทประกันชีวิตต้องการเงิน 25% ของเงินสำรองประกันภัยไว้ เพื่อให้คุณลูกค้าครับมั่นใจได้ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเบี้ยประกันภัยครับ เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จัดเป็นหนี้สินหรือพันธภาระผูกพันที่บริษัทประกันชีวิตมีต่อผู้ประกันภัยและผู้รับประโยชน์ครับผมต้องจัดสรรไว้ให้ครบถ้วนตลอดเวลาครับ ดังนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้ครับว่าจะได้เงินอย่างรวดเร็วแน่นอนครับ หลักทรัพย์ค้ำประกันนั้นที่บริษัทวางไว้ต่อนายทะเบียนตามมาตรา 20 และเงินสำรองมาตรา 3 ที่บริษัทวางไว้กับนายทะเบียนต้องไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีครับทั้งนี้ตลอดเวลาที่บริษัทประกันนั้นยังไม่เลิกกิจการนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับบริษัทประกันชีวิตทุกบริษัทมั่นคงมากครับผม Smart Success ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม
Smart Success
3. เงินกองทุนครับผม
ทำได้
เงินกองทุนของบริษัทประกันชีวิตนั้นจะต้อง สำรองไว้ไม่น้อยกว่า2% ครับของเบี้ยประกันภัยครับที่บริษัทได้รับในรอบ 6 เดือนครับผม บริษัทต้องดำรงไว้ซึ่งเงินกองทุนตลอดเวลาครับที่ประกอบธุรกิจประกันชีวิต เป็นอัตราส่วนกับสินทรัพย์หนี้สินหรือภาระผูกพันหรือ ตามระดับความเสี่ยง หากเงินกองทุนบริษัทประกันชีวิตลดลง ต่ำกว่าเงินกองทุนที่ต้องดำรงไว้แล้ว บริษัทต้องเสนอโครงการครับแก้ไขฐานะเงินกองทุนภายใน 30 วันครับ นับแต่ได้รับแจ้งจากนายทะเบียนหรือวันที่ผู้สอบบัญชีตรวจพบหรือบริษัทพบครับ ในระหว่างดำเนินการตามโครงการเพื่อแก้ไขฐานะเงินกองทุนนั้น บริษัทยังคงดำเนินกิจการได้ตามปกติแต่จะดำเนินการขยายธุรกิจไม่ได้ครับจนกว่าจะดำรงเงินกองทุนไว้ครบถ้วนครับผมตรงนี้มั่นใจได้ครับ คำว่าขยายธุรกิจของบริษัทหมายถึงครับ หมายถึงการรับประกันภัยรายใหม่ครับห้ามรับลูกค้าใหม่ครับหรือขยายวงเงินการรับประกันครับหมายถึงเพิ่มทุนประกันครับจากทุนประกัน 100,000 เนี้ยจะเพิ่มทุนประกันเพื่อเก็บเบี้ยลูกค้าเพิ่ม ไม่ได้ครับแบบนี้เนาะ2ครับเพิ่มความเสี่ยงการลงทุนประกอบธุรกิจอื่นครับของบริษัทหมายถึงอะไรครับเบี้ยปีต่อของลูกค้านั้น จะเอาไปลงทุนหรือเอาไปทำธุรกิจอื่นไม่ได้ครับต้องเก็บไว้เข้าเงินกองทุนครับผม3ครับห้ามก่อภาระผูกพันเพิ่มเติมครับเว้นแต่เป็นการดำเนินการตามภาระผูกพันเดิมที่มีอยู่ครับผมเช่นผมซื้อค่ารักษาพยาบาล H&S ไว้ 4,000 ครับค่าห้องเนาะทีนี้ผมอยากเพิ่ม ค่าห้องเป็น 5,200 ไม่ได้ครับได้แค่นั้นครับแค่ 4,000 ครับเพิ่มไม่ได้ครับเดี๋ยวบริษัทรับไม่ไหว 4 ครับ การทำสัญญาแต่งตั้งตัวแทนครับ ห้ามรับตัวแทนใหม่ครับผมตรงนี้รับไม่ได้ครับ 5. การรับโอนกิจการของบริษัทครับ หมายถึง ของตัวเองจะเจ๊งแล้ว จะไปรับโอนกิจการจากยี่ห้ออื่นมาเนี่ยไม่ได้ครับผม ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ กดติดตามกดหัวใจครับ และแชร์บอกเพื่อนคุณด้วยครับว่าประกันชีวิตเป็นธุรกิจอันทรงคุณค่าครับผม ที่นี่มีวิธีให้เรียนครับครูพี่โก้มือโปรประกันชีวิตนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ